เมนก่อน Happy จัง
สวัสดีครั
สวัสดีครับ
บ
สวัสดีครับมีนครับกำกับครับ
พีพีนะครับรับบทเป็นโอเอ๋วครับ
สวัสดีครับบิวกิ้นครับเป็นเต๋ครับ
ครับอ่าเป็นไงบ้างครับวันนี้หลังจากเมื่อวานซีรีส์จบไปแล้ว feedback เป็นยังไงกันบ้างครับแต่ละท่าน
ให้พี่มีนก่อนแล้วกันพี่มีนหัวเรือใหญ่
ก็ยังไม่ได้ไม่ได้เข้าไปเช็ค feedback มากมายครับ เพราะว่าก็ยังกดดันอยู่เล็กน้อย ก็เลยขอทำใจก่อนเล็กน้อย แต่ว่าแต่ว่าก็เข้าไปดูบ้างแล้วก็มีเพื่อนอะไรอย่างเงี้ย ก็คอยเอามาบอกอยู่ว่าแบบเออมันก็โอเคนะหรืออะไรอย่างเงี้ย
เมื่อวานหลังจาก อี พี หนึ่ง on ก็คือแบบว่าเป็นกระแสมากเนาะติดเทรนด์อันดับหนึ่งอันดับหนึ่งกันไปทีเดียวอ่ะเรามาเรามาเข้าคำถามกันเลยดีกว่าพี่มีนครับพี่มีนตอนซีซั่นหนึ่งอ่ะเขามีประเด็นเรื่องแบบว่าเอ้ยคนบอกว่าเขาได้สร้างแบบซอฟต์พาวเวอร์มากมายให้เกิดขึ้นกับที่ภูเก็ตใช่ไหมครับตอน part หนึ่งเราก็อยากรู้ว่าเฮ้ยถ้าใน part สองเนี่ยมันจะมีส่วนไหนในเรื่องนี้ไหมที่จะได้เล่าเล่าเรื่องและทำให้รู้สึกคนดูแล้วรู้สึกว่าเอ้ยต้องมากรุงเทพหรือว่าอะไรเงี้ยครับมันจะมี part เล่าเรื่องต่อจากนี้ไหมอะไรเงี้ยหรือมีประเด็นไหนที่ที่พี่มีนสอดแทรกไปไว้ในในบทของแปลรักสองครับที่เป็นประเด็นที่แบบจะสะท้อนสังคมหรือว่านำสังคมอย่างเงี้ยครับ
เราเชื่อด้วยว่าตอน part หนึ่งอ่ะบอสก็ไม่ได้แบบว่ามีจงใจที่จะใส่อะไรขนาดนั้นหรอกฮะมันมันเป็นแค่แบบความรู้สึกว่าบอสคงมีความอินและอยากเล่าเรื่องนี้จริงๆแล้วก็เล่าออกมาแล้วมันดันไอ้ความตั้งใจเหล่านั้นแหละมันส่งผลที่ทำให้เกิดกระแสอะไรต่างๆตามมาซึ่งซึ่งกับ part สองผมก็ทำงานคล้ายๆแบบนั้นคือเราไม่ได้ตั้งใจหรือจงใจที่จะเล่าอะไรขนาดแล้วมันมันมันมีสิ่งที่เราเชื่อแล้วสิ่งที่สิ่งที่เราอยากจะพูดอะไรฮะในฐานะที่สามารถจะพูดได้เราก็ลองใส่เรื่องเหล่านั้นไปดูจริงๆก็น่าจะมีบ้างแต่ว่าเอาเอาเรื่องที่ผมแบบรู้สึกว่าเป็นเป็นเรื่องใหญ่ที่สุดที่ที่ที่อยากจะทำเรื่องนี้ก็คือแบบน่าจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับคือคือเป็นคนเนิร์ดพอเราเป็นคนเนิร์ดเราก็จะเราก็อยากจะเล่าเรื่องการเรียนแหละหรืออะไรอย่างเงี้ยว่าแบบมันจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับว่าแบบพอเข้าไปในไปในคณะปุ๊บเราจะได้ทำกิจกรรมอะไรบ้างหรือจะได้เรียนอะไรบ้างอะไรอย่างเงี้ยฮะอยาก อยากจะแบบว่าอยากจะสื่อสารแบบอยากจะลงลึกเกี่ยวกับการเรียนแหละเหมือนเหมือน part แรกสมมติบอสเขาเห็นเสน่ห์ของภาษาจีนเลยอะไรเงี้ยใช่ไหมฮะผมก็อ่าอยากจะเอาเสน่ห์ของการเรียนละครอะไรอย่างเงี้ยมาใส่ในเรื่องด้วยเหมือนกันแล้วก็คงจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับทางเลือกและความฝันแล้วก็ความยากลำบากในการที่จะก้าวเดินไปสู่ความฝันนั้นอะไรประมาณนี้ฮะแต่ว่าไม่ได้ไม่ได้มีความรู้สึกว่าแบบคาดหวังว่าคนดูจะต้องแบบว่าเก็บเกี่ยวได้ทุกอย่างอะไรขนาดนั้นฮะก็คือถ้าถ้าใครได้อะไรก็ก็ดีใจแต่ถ้าสมมติว่าอย่างน้อยถ้าดูแล้วยังสนุกอยู่ก็ยังโอเค <laughs> อะไรอย่างเงี้ยมั้งฮะอืมก็ก็ก็ไม่ได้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 มองว่าตัวเองจะสามารถไปสร้างแบบซอฟต์พาวเวอร์อะไรขนาดนั้นไม่ได้คาดหวังอะไรขนาดเบอร์นั้นหรอก
มีคนอยากรู้ว่าอ่าซีนแรกซีนครอบครัวอะไรอย่างเงี้ยครับอยากรู้ว่าแบบว่าอ่าตัวบิวกิ้นอย่างเงี้ยมีแบบเกี่ยวโยงกับซีนนั้นบ้างที่ทำให้แบบว่ารู้สึกว่ามันลิงก์กับซีนนี้ได้อะไรอย่างเงี้ยต้องจากกับม้าแล้วอะไรอย่างเงี้ยครับ
ก็จริงๆผมว่าการการเล่น part หนึ่งมามันก็ช่วยเยอะเหมือนกันอะไรเงี้ยจริงๆอย่างการที่เราไปอยู่ที่ภูเก็ตมานานๆไปอยู่กับ location ที่ถ่ายแล้วยิ่งเราเราเป็นนักแสดงที่เราต้องเชื่อกับเรื่องที่ที่ที่มันเป็น condition ของตัวละครมันมันจริงๆมันก็ช่วยช่วยของเราในเรื่องของ background ความสนิทสนมของครอบครัวหรือว่าสิ่งที่มันผ่านกันมาอะไรอย่างนี้ด้วยครับส่วนจนมาถึง scene ที่มันจะต้องจากกันมันก็เลยทำให้เราเหมือนกับว่ามีภาพในหัวหรือว่ามีประสบการณ์อะไรที่มันช่วยให้เรานึกย้อนได้ได้ได้เยอะเหมือนกันครับ
แล้วแล้วในในชีวิตเนี่ยถ้าสมมติว่าในชีวิตจริงเนี่ยครับสมมติว่าเราคิดว่าถ้าเรามีแฟนที่แบบว่าต้องอยู่ห่างไกลกันจริงๆเนี่ยเรามีแบบเราคิดว่าเรามีวิธีแบบ take care เขาอะไรยังไงบ้างที่จะทำให้เขาแบบไม่เศร้าไม่รู้สึกแบบว่าห่างไกลเราอะไรเงี้ย
ผมผมว่าจริงๆความห่วงใยหรือว่าความใส่ใจเนี่ยมันมันไม่ได้วัดกันที่ระยะทางนะบางคนอยู่กันคนละที่คนละโลกเป็นปีๆผมว่าถ้าเกิดว่าเราใส่ใจเขาจริงๆมันผมว่ามันมันเริ่มจากความรู้สึกมั้งหมายถึงถ้าเกิดว่าเรามีเรานึกถึงเขาจริงๆเราใส่ใจเขาจริงๆอ่ะมันมันจะออกมาทางการกระทำเจตนาหรือต่างๆอ่ะผมว่าเราต้องเราต้องเป็นห่วงเขาจริงๆก่อนอ่ะแล้วทุกๆอย่างที่เราทำอ่ะมันจะคิดไปถึงเขาคิดเผื่อเขาไปเองอะไรอย่างเงี้ยครับ
อืมก็คือหล่อรูปร่างดีจิตใจงามจากข้างในใช่ไหมฮะพี่สรุปถูกไหมฮะ
ก็ก็ก็พูดถูกครับพูดถูก
พี่พี่ละพี่ละครับเราแบบว่าต้องอยู่ห่างไกลกับแฟนเราคิดว่าเรามีวิธีแบบดูแลเขายังไงบ้างเพื่อให้เขาแบบว่าเออไม่เหงาอะไรอย่างเงี้ยไม่ต้องแบบ
เออเออไม่เหงานะ
ไม่ต้องห่มผ้าคนเดียวอะไรอย่างงี้
อืม
ที่จริงพี่ว่าถ้าเป็นพีนะพี่คงพี่คงแบบพยายามติดต่อเขาบ่อยๆหมายความว่าพยายามคุยกันให้ได้มากที่สุดเลยอย่างเงี้ยครับแล้วก็ถ้าสมมติว่าขำอะไรอ่ะ
ก็ตอบไปสิ
ขำอะไรอ่ะขำทันตะวันเหรอ
Oh no. Oh no. Oh no, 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 no.
ขำทันตะวันเหรอ
ไม่มีคำ
สวยหรอ
ไม่สวยหรอไม่น่ารักหรอคะนี่ ก็ก็คงแบบแสดงความห่วงใยอะไรอย่างเงี้ยครับหมายความว่าแบบพยายาม keep contact บ่อยๆทำให้เขารู้สึกว่าเขายังมีเราอยู่ใกล้ๆอะไรอย่างเงี้ย
อืม keep contact ก็คือแบบว่าคุยไลน์กันหรือว่าแบบอะไรอย่างเงี้ยหรอ
แล้วก็คงคุยไลน์กันด้วย FaceTime หาด้วยหรือไม่ถ้าแบบถ้าต้องอยู่ห่างกันจริงๆก็แบบส่งของไปให้อะไรอย่างเงี้ยครับ
อื
อ่ะพี่มีนแล้วพี่มีนล่ะพี่มีน
ม
อ่ะแล้วถ้าพี่ทันตะวันอ่ะ
ไม่มีเลยค่ะ ไม่ใช่ไม่มีอะไรนะไม่มีผัวค่ะ เลยพี่บิวกินครับผมพี่บิวกิน
ครับ
ใน อี พี หนึ่งเมื่อคืนนะครับมีฉากไหนที่ improvise ไปบ้างไม่ได้อยู่ในบทอะไรเงี้ยครับ แบบมันเกินเลยไปจากการแสดงอะไรเงี้ยครับ
จริงๆจริงๆเกือบจะทุกซีนนะครับมันมัน <laughs> จะพูดจริงนะคือคือเกือบจะทุกซีนนะครับเราเราบทบทเนี่ยมันมันเป็นเหมือนแกนที่เราเอาไว้ยึดนะว่าเรากำลังเข้าไปในซีนนี้ด้วย objective อะไร
อืม
เข้าไปด้วย inner ยังไงผ่านอะไรมาบ้างแต่หมายถึงลีลาหรือ execution อะไรพวกนี้ผมว่าวิธีการเล่นอ่ะผมว่าทุกอย่างมันคือการ improvise หมดเราไม่รู้ว่าเรามันจะเกิดอะไรขึ้นเราแค่รู้ว่าเรามี objective อะไรเข้าไปด้วย inner อะไรแล้วหมายถึงว่าเราให้สัญชาตญาณของเรามันพาเราไปไปอยู่ในซีนนั้นเองครับ
อืมก็คือมีสัญชาตญาณอยู่ทุกๆซีนเนาะ
ครับมีทุกซีนครับผม
โอโอเคครับโอเค
ไม่พูดเหมือนมีเลสไนเลยนะฮะสองคนนะฮะ
เมื่อกี้เล่าไปเขาก็ยิ้มเขินอะไรก็ไม่รู้ว่า เออ
จริงเหรอพี่จีพี่จีเขินเหรอ
พี่จี้
พี่จี
ไม่แรงอะไรอ่ะ
อ่ะพี่พี่พีครับพี่พี
ครับผม
ทำไมมันถึงต้องไปไปที่สยามแล้วเป็นโอเชียนเวิลด์หมายถึงว่าเดทแบบเดทแรกในกรุงเทพอะไรอย่างเงี้ย
ที่จริงมันมันเป็นการที่เป็นสัญลักษณ์ของซีนมากกว่าเนาะที่ที่เหมือนที่พี่มินเคยเล่าให้พี่ฟังว่าภาคที่แล้วเนี่ยครับมันเป็นการจูบเป็นใต้น้ำด้วยความรู้สึกที่ว่ายังมีความรู้สึกสับสนอยู่แล้วยังพยายามอยากหนีจากคนเพื่อไปหา
อืม
safezone ของตัวเองก็คือที่ใต้น้ำแต่
ครับ
ภาคเนี้ยมันก็เป็นใต้น้ำเหมือนกันแต่เป็นใต้น้ำที่ Ocean World มันคือสื่อให้เห็นแล้วว่าทั้งคู่อะแบบเปิดเผยแล้วนะว่าว่าเราจะรักกัน
อันนี้คือ improvise ไหมฮะใต้น้ำที่โอเชียนเวิลด์ครับ
improvise ทุกซีนครับผมบอกไปแล้วครับ
ก็เขาเพียงแค่ว่าวิ่งเล่นกันแล้วที่เหลืออยากทำอะไรก็ทำอะไรเงี้ยก็เลยทำ
อาเกียรสอง อ่า
เหรอแค่นั้นเองเหรอ
อืม
ก็คือตั้งแต่อ่าสรุปให้คนดูนะฮะแต่คนดูนะก็คือตั้งแต่วิ่งเล่นกันจนถึงหน้ากระจกก็คือ improvise ทั้งหมดขนาด
จริงๆเขาไม่ได้เขียนบทมาเลยนะครับผม improvise หมดเลยฮะทุกซีนเลย
เออดีเนาะ
บทพูดหมดเลยผมก็คิดเองหมดเลย
ถ้าแกจะ improvise ทั้งหมดอย่างนั้นแล้วแกจะให้คนเขียนบททำงานทำไมล่ะ
อ๋อเราเล่นเราเล่นเราเล่น
บิวกิ้นกับเฮียครับถ้าเกิดสมมติว่าเปรียบเทียบความรักของตัวเองอะไรเงี้ยเป็นแบบสัญญาสักหนึ่งอย่างสิ่งของหรือว่าอะไรเงี้ยฮะอยากอยากอยากเปรียบเทียบความรักของตัวเองเหมือนกับอะไร
พีพี
คิดไม่ออกสิก็เลยโยนมา
ไม่ใช่ก็เห็นเธอถนัดเรื่องนี้
เธอมาเดินพูดอะไรของเธอ
ไม่ได้ก็
หรือความรักที่มีให้กันมาก็ได้นะก็ได้หมดเลย ลองดู
พี่คงเปรียบเทียบกับของขวัญมั้งเพราะพี่มองว่าถ้าสำหรับพี่ความรักคือการให้
อืมให้ดอกเบี้ยประกอบกับทบต้นทบดอกเนาะ
ใช่
ใช่ไหมครับ <laughs> แซวแซวแซวให้ให้ของขวัญคือยังไงครับพี่พีแบบว่าแบบ
ก็เปรียบเทียบความรักเหมือนของขวัญชิ้นหนึ่งอะเพราะว่าเราถ้าเรารักใครเราอยากจะให้สิ่งดีๆกับเขาเราอยากจะให้ทุกๆอย่างกับเขาอะไรอย่างเงี้ยครับเพราะฉะนั้นของขวัญเวลาใครได้ของขวัญเขาคงดีใจใช่ไหมฮะก็เลยหวังว่าคนที่เขารักจะดีใจกับสิ่งที่พี่ให้ด้วย อ่ะคิดให้ออกละกัน
ผม ผมเปรียบเทียบอ่าจริงๆความรักเป็นการโค้งคำนับกันนะครับ
ยังไงอ่ะ
ยังไงฮะ
ว่าเวลาคนญี่ปุ่นคำนับเขาจะบอกว่าไฮอย่างเงี้ยไม่ใช่ ไม่ใช่ เราเล่นเราเล่น
ถ้าตะวัน
เราเล่น ผมว่าจริงๆเราเรารักกันเราเราต้องเราต้องให้เกียรติกันแล้วก็แล้วก็คิดถึงคนอีกคนนึงอะครับคือเหมือนเหมือนเหมือนเราเราต้องเคารพคนอีกคนนึงแล้วให้เกียรติกันและกันมันมันมันถึงจะเป็นจริงๆมันคือการคิดถึงกันและกันแหละครับมันคือการคิดเผื่อกันมันคือการ
อืม
คิดถึงคนอื่นนะครับให้
ฮะ
เออต่อครับไปต่อไปต่อแล้วพี่มีนนะครับความรักสัญญาของพี่มีนคืออะไรฮะ
ไปต่อได้เลยฮะ
ตอบไปสิว่าแปลรักฉันด้วยใจเธอ part สองเนี่ยแหละใส่ความรักลงไปนำรักในการทำงาน
อ่า
อ่ะไปต่อครับ
เออไม่เราเราเราแบบว่าเราเราได้ใช้แบบว่าทัศนคติความรักของเราอะไรกับเรื่องนี้บ้างไหมอ่ะแบบมีอะไรในทัศนคติความรักของเราที่มันเกี่ยวข้องกับใน part สองอะไรอย่างนี้บ้างไหมฮะ
ที่จริงมันมันมันเกี่ยวข้องกันเยอะนะครับหมายความว่าที่จริง character มันพัฒนามาจากตัวพวกเราสองคนด้วยเพราะฉะนั้น inner บางอย่างหรือเหตุการณ์บางอย่างเนี้ยมันก็จะมาจากเหตุการณ์จริงๆด้วยแต่ว่าก็ไม่ทั้งหมดนะครับหมายความว่ามันเป็นแค่แค่ inner ข้างในมากกว่าส่วนใหญ่อะครับที่ที่มันที่มาจากตัวเราอะไรเงี้ยเพราะฉะนั้นแบบการแสดงออกหรือว่าท่าทางของตัวละครอะไรเงี้ยมันก็จะห้าสิบห้าสิบกับการที่เป็นตัว ที พี ด้วยหรือ โอ เอล ด้วยอย่างเงี้ยครับ
แสดงว่าตัวของพีพีที่บอกว่าชอบให้ของขวัญเนี่ยก็อาจจะมีแบบเกี่ยวโยงกับโอเอ๋วด้วยไหม
เกี่ยวไหมเกี่ยว
เกี่ยวเกี่ยว
confirm
เราดู
อ่ะรอดูรอดูนะฮะอ่ะไปที่คำถามต่อไปเลยครับคำถามต่อไปอย่างในเรื่องเนี่ยเขาก็มีแรงบันดาลใจใช่ไหมครับเป็นแบบว่าเออเห็นรุ่นพี่เป็นแรงบันดาลใจอะไรอย่างงี้อย่างตัวบิวกิ้นอย่างเงี้ยครับมีนักแสดงท่านไหนไหมที่รู้สึกว่าเป็นแรงบันดาลใจในการแสดงเนี่ยครับ
จริงๆมันมีบ้างแหละมันมีมันมีในบางมุมของแต่ละคนนะบางทีเราไปเจอแต่ละคนแล้วเราก็รู้สึกว่าเออเขามีมุมนี้ที่ดีเขามีมุมนั้นที่ดีเราก็เลือกหยิบแต่ละส่วนมามามาเลือกมาเลือกมาเลือก inspire ตัวเองอะแต่ผมรู้สึกว่าจริงๆเอ่อมนุษย์ทุกคนมันคือมันคือ masterpiece ครับ
อื
เราเราเราไม่มีเส้นทางที่ทับซ้อนกับใครนะเรา
ม
เราแบบ be the best in our own way อะครับเราคือเราเราต้องค้นหาทางของตัวเองเราต้องพัฒนาตัวเองไปหาเป็นเป็นตัวเองในเวอร์ชันที่ดีที่สุดไม่ได้เป็นคนอื่นในเวอร์ชันที่ดีที่สุดมั้งผมเลยเชื่อว่าจริงๆแล้วผมไม่เคยไม่เคยเอาตัวเองไปเปรียบเทียบกับกับใครแต่ว่าเราแค่เห็นตัวเองในเวอร์ชั่นที่มันพัฒนาพัฒนาขึ้นไปเรื่อยๆมากกว่าครับ
อืมอันนี้คือได้ออสการ์แล้วครับ
ขอบคุณครับ
<laughs> อ้าวแล้วแกแบบเอาจริงๆคือฉันไม่เชื่อหรอกว่าเธอไม่มีแรงบันดาลใจจากใครลองหันไปมองทางซ้ายสิเธออาจจะมีแรงบันดาลใจจากคนคนนั้นก็คือ ขวา นั่นคือพี่มีนไงพี่มีนนั่นเอง
อ๋อพี่พี่พี่มีแรงบันดาลใจไหมครับ
แรงบันดาลใจ อะไรนะฮะ
ลองหันซ้ายดูครับ
ดอกทานตะวันไงมันเบ่งบานตลอดเวลา
อ้าว
อันนี้ไม้ขีดไฟกับดอกทานตะวัน
ต้อง
หมอเป้งกับดอกทานตะวัน
อ่า
อ่าแล้วสรุปเชื่อเรื่องโลกหลังความตายไหมฮะ แป๊บนึงนะอันนี้สัมภาษณ์ใครอยู่อันนี้ไอปารีสกับ
อ่ะไม่ใช่นั่นโค้ชแลบ
อ๋อ
เรื่องเชื่อเรื่องหลังความตาย
อันนั้นโค้ชแลบ
ขายของขายของนะ
ใครของใครของ
อ่ะ
โอเคอ่ะแล้วแล้วตัวพีพีล่ะครับ
จริงพี่ว่าแรงบันดาลใจของพี่ในการทำงานตรงนี้มากกว่าพี่ว่าที่จริงที่จริงคือบิวกิ้นนะเพราะว่าตั้งแต่แรกเลยพี่รู้สึกว่าพี่เป็นคนที่ไม่ไม่ค่อยมั่นใจในตัวเองนะตั้งแต่แรกแบบหลายๆปีก่อนที่เข้ามาอะไรอย่างเงี้ยครับแต่พอได้ ได้ได้ได้สนิทกันได้รู้จักกันอะไรเงี้ยพอเห็นเขาชอบทำในเขาชอบทำสิ่งเนี้ยเราเรารู้สึกว่าเออเราเราเราก็อยากทำแบบเขาบ้างคือเรามีโอกาสเราได้มีโอกาสมาอยู่ตรงนี้ด้วยกันพร้อมกันด้วยอะไรเงี้ยเราก็รู้สึกว่าพอเขาชอบทำเราเราก็อยากจะทำไปพร้อมๆกับเขาเรื่อยๆอย่างเงี้ย
เฮ้ยแต่หลายอย่างเขาทำผมก็ไม่ได้ทำนะหลายอย่างที่เขาทำอ่ะ
รำคาญว่ะ
ผมก็ไม่ได้ทำนะหลายหลายอย่างเลยใครบันดาลใจมันมาวะ ล้อเล่นล้อเล่นแซวแซวแซว
นี่จะดู จะดูเบรกหกอยู่เหรอ
อย่างเช่นซีนประเภทที่เขาส่งอารมณ์ให้กันอะไรครับที่แบบอย่างเช่นอ่าอย่างเมื่อคืนจะมีซีนแนะนำตัวโอเอ๋วใช่ไหมฮะที่ชื่อว่าอะไรอะไรเงี้ยจริงๆมันเป็นซีนแรกของคิวแรกที่ถ่ายอะไรเงี้ยมันมันเพิ่งเปิดกล้องเลยแหละเป็นซีนแรกของการเปิดกล้องขึ้นมาแล้วก็ถ่ายแล้วก็เราเองก็ยังไม่เคยทำมาก่อนเพราะนี่ก็เรื่องแรกของเราแล้วก็ตัวตัวพีพีเองก็ก็เหมือนกับแบบว่ามันมันมันยังไม่จูนอะเนาะแต่ว่าแบบเราเพิ่งเริ่มเปิดกล้องมาแล้วเจอซีนยากเลยอะไรเงี้ยก็ใช้เวลากันนานมากว่าแบบเพราะว่าพีพีร้องไห้ไม่ออกอะไรประมาณเนี้ยเพราะว่าแบบบทมันก็ยากด้วยบทมันมันต้องเล่นสวนทางอะแบบว่า
อืม อืม
มันมันแค่พูดพูดเกี่ยวกับเออของหวานเฉยๆอะไรเงี้ยแล้วก็ต้องร้องไห้อะไรเงี้ยก็เลยแบบว่าเหมือนแต่บอสเขารู้จักน้องๆอะไรเงี้ยแล้วตอนนั้นเหมือนแบบเหมือนแบบมัน
อธิบายโอเอ๋ว
late จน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 กินมากองแล้ว <laughs> อะไรเงี้ยบอสเขาเห็นกินมากองเขาเลยแบบเหมือนกับแนะนำเราว่าลองลองกินมามายืนหลังกล้องแล้วก็ส่งอารมณ์ให้ไหมอะไรเงี้ยซึ่งเออตอนแรกเราไม่เชื่อนะเราเรารู้สึกว่าแบบอุ้ยแบบว่าปาหี่
ไอ้เหี้ย
ตอนแรกเราไม่เชื่อตอนแรกเราไม่เชื่อเราแบบเฮ้ยมาอะไรมันจะขนาดนั้นอะไรอย่างเงี้ยฟีลลิ่งประมาณนั้นแต่ก็เออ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 ลองดูก็ได้อะไรอย่างเงี้ย
มาฮี เทคเดียวผ่าน
เออเทคเดียวก็ก็ร้องไห้เลย
ฟัง แล้วแต่ระหว่างไอตอนที่อธิบายนั้นก็ดีมากเลยนะที่แบบเจอเพื่อนครั้งแรกมีความแบบเป็นแบบซีนที่แบบดีมากอ่ะ
ใช่
พี่ดูแล้วหรือเปล่าพี่ดูยัง
ดูแล้วที่
เธอ
คืนนั้นใส่ชุดอะไร
ที่แตกจุกแล้ว
อะไรนะ
คืนนั้นใส่ชุดอะไร
นี่ดู ดูดูคนขวาคนขวานี่บิวใหญ่เลยดูนะ
คืนนั้นใส่ชุดอะไรคืนนั้นใส่ชุดอะไรฮะ
เสียมเสียม
ฉันดูแล้วฉันก็ถังถามไงว่าโลกหลังความตายมันเป็นยังไง
ไม่ใช่
อ้าว
ไม่ใช่อันนั้นมันไอ้คนหล่อลวง
ไม่ใช่แต่มันโพสแหละ
อ๋อ
อ่ะบิวกิน
ครับ
ถ้าสมมุติว่าตัวเต๋ได้เห็นฉากที่ลืมตาขึ้นมาแล้วโอเอ๋วเนี่ยจับมือกับคิวเนี่ยคิดว่าตัวเต๋เขาจะแสดงออกมายังไงก็คือ
ถ้าได้เห็นฉากที่โอเอ๋วจับมือกับคิวใช่ไหม
ใช่แล้วลืมตาขึ้นมานับหนึ่งถึงสิบแล้วไม่เจอเราเลยแม้ว่าจะนับแค่สามก็ตามนะ
ผมว่าคง อะไรนะฮะ
ถึงว่าโอ้เอ๋วเขานับแค่สามเขาก็เลยไม่ถึงสิบเนี่ยถ้าถึงสิบก็จะเจอแหละ
อ๋อเออเสียดายเนอะ
พี่มีนะตัดต่อเป็นคนวินาทีเนี่ย
จริง ถ้าได้เห็นซีน
ผมว่า ผมว่ามันมันมันอาจจะทำจริงๆผมว่าตัวเต๋เองน่าน่าน่าจะเห็นปัญหานี้อยู่แล้วนะหมายถึงปัญหาเรื่องความ homesick ของโอเอ๋วอะไรเงี้ยจริงๆในเรื่องก็จะเห็นว่าเต๋เขาก็จะมีความแคร์โอเอ๋วแล้วก็พยายามทำความเข้าใจพยายามจะช่วยพยายามจะอยู่ด้วยอะไรอย่างเงี้ยแต่ผมว่าถ้าเกิดว่าเขาเห็นซีนนั้นผมว่ามันอาจจะทำให้ปัญหานี้มันใหญ่ขึ้นมั้งมันอาจจะทำให้เขาเหมือนกับว่าให้ความสำคัญกับสิ่งสิ่งนี้มากขึ้นซึ่งจริงๆมันก็เป็นมันมันมันก็มีความสำคัญของมันอยู่นะแต่ว่าเขาอาจจะเหมือนกับว่ามีเรื่องของละครเข้ามามามา distract สิ่งนี้เลยรู้สึกว่าไอ้ตรงนี้มันเป็นโอกาสที่มันครั้งเดียวมันจะผ่านไปมันเลยเหมือนว่าอะไรต่างๆโอ้เอลมันจะปรับตัวได้ไหมอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าถ้าเกิดว่าผมว่าถ้าเต๋รู้สิ่งนี้มันอาจจะทำให้เขาตัดสินใจทำหรือว่าตัดสินใจกับอะไรบางอย่างไปอีกแบบนึงมั้งครับ
หมายถึงว่าก็จะเลิกเลิกเลิกทำละคร
ไม่ก็จะเลิกกับโอเอ๋วไปเลยแล้วก็ไปทำละคร อะไรนี้อ่ะ ก็ก็คงก็คงเลิกก็คงก็คงเลิกทำละครแล้วก็มาหาโอเอ๋วมั้งผมว่านะผมเชื่อ
I believe that โอเคครับ
เนาะเข้าหมายความรัก
yeah
ถึงคำถามที่พี่คิดว่าเป็นคำถามที่ยากที่สุดสำหรับพี่เดี๋ยวให้พีพีตอบเนาะ
อ่ะได้ยี่ดีเลยครับดีเลยดีเลยฮะ
คำถามที่ยากที่สุด พีพีแยกคิวกับอูยังไงครับ
ไม่ที่จริงตอนแรกตอนแรกสุดอะปัญหาในกองคือพี่จำไม่ได้พี่แยกไม่ถูกคือขนาดเวิร์กช็อปกันแล้วพี่ยังแยกไม่ออกเลยแล้วตอนนั้นทำผม
คือ
พี่ยังแยกไม่ออกพี่ยังแยกไม่ออกแล้วพี่ยังแยกออกได้ไงตอนแรก
สี อืม เราคิดเหมือนกันมากเลยเนาะ
อืม
เราต้อง
เหมือนว่า
สีผมถ้าถ้าอู่ในเรื่องเนี่ยเขาจะทำสีผมแบบจัดจ้านหน่อยแต่
ทำสีผมทุกซีนตลอดเวลาอะไรฮะ
ใช่แต่คิวเขาจะอยู่กับโอ้เอ๋วตลอดเวลา
แล้วพอหน้าน้องเขาเหมือนกันแบบทำให้พี่อะ recap ว่าเฮ้ยน้องเขาเปลี่ยนสีผมเหมือน เออมันเป็นการเปลี่ยนสีผม
ไม่ พี่ไม่ตั้งใจดู
เอออ่ะ
ได้
จริงๆนี่นี่เป็นปัญหาใหญ่เหมือนกันนะเพราะเพราะตอนนั้นผมไปไปเจอพี่ณเดชน์นี่ก็มีคนทักผมผิดเหมือนกันนะ
เหมือนโดน
ถูกใจ
โอ้ยปวดหัว
ถูกใจ
<laughs> ก็เป็นปัญหาใหญ่นะผมว่าจริงๆแล้วอ่ะมันอืม
เออ
เนาะ
โอเค โอเคครับอ่ะมาที่คำถามต่อไปครับผมอ่ะซีนที่เอานมไปให้ที่มหาลัยครับผม
อ่า
ครับ
อยากรู้ว่าตอนที่เอานมให้อะไรอย่างเงี้ยครับแรงแรงจูงใจทำไมอยู่ดีถึงแบบคิดไปอะไรอย่างเงี้ยครับ
เหมือนในซีนนั้นคือเราเห็นความเหนื่อยของตัวเตเนาะที่ที่เขาพยายามจะที่จริงเขาเราเห็นความเป็นห่วงเขาแหละที่เขาพยายามจะ take care เราพยายามจะอยู่กับเราอยู่เป็นเพื่อนเราตลอดแต่ว่าสุดท้ายแล้วอ่ะด้วยเหตุผลทุกๆอย่างอ่ะมันมากกว่าความรู้สึกของเราละเราเราก็ตัวเราเองเรารักเขาเราอยากให้เขามีความสุขอยากให้เขาสบายด้วยอยากให้เขาทำสิ่งที่ทำด้วยแต่ถามว่าตัวเราเหงาไหมเราก็เหงามันก็เลยสุดท้ายพอ weight กันโดยใช้เหตุผลน่ะเราก็เลยเอานมไปให้เขาแล้วก็เอาของไปให้เขาเนาะแล้วก็ตัดสินใจว่าให้เขาอ่ะไปนอนที่หอเถอะโดยการที่เราอ่ะบอกว่าเราอยู่ได้แต่ที่จริงลึกๆเราอยู่ไม่ได้หรอกแต่ว่าด้วยความที่เรารักเขาเราอยากเราเราอยากให้เขาแบบสบายที่สุดได้สิ่งที่ดีที่สุดอย่างเงี้ย
แล้วแล้วถ้าเป็นพีพีอ่ะพีพีคิดว่าสมมติว่ามันเกิด situation แบบว่าแบบเอออยากจะให้บิวกิ้นแบบไปนอนที่อื่นไม่ต้องแบบเดินทางไกลอย่างเงี้ยอยากจะให้อะไรที่มันไม่ใช่นมของที่จะเอาไปให้เขาอะไรอย่างเงี้ย
พี่พี่ก็ซื้อรถให้
โอ้ย โอ้ย
ริชที่แท้ทรู
อืม
ก็คือซื้อรถให้เลย
ก็ซื้อรถไม่บอกว่ารถติดก็ซื้อรถ จบ
เออ
แก้ปัญหาถูกจุด
อดีไม่ซื้อรถไฟฟ้าลูกรถไฟฟ้าไม่ติด ซื้อรถไฟฟ้า
ครับ
ก็ที่จริงที่จริงถ้าเป็นพีจริงๆก็ก็ซื้อรถนะแต่ซื้อเป็นชื่อตัวเองแล้วก็แล้วก็แบ่งกันใช้แล้วกันอืม
อ่ะ
หลักหลักแหลม
เออ พี่มินครับ
ครับ
อยากอยากถามพี่มินว่าใน อี พี หนึ่งอะครับ best scene ของในฐานะผู้กำกับอะครับซีนไหนคือ best scene ของพี่มินนะครับ
ก็ก็เป็นซีนที่โอเอ๋วเขาคุยกับแม่แล้วก็แล้วก็คิดถึงบ้านตัวเองอะไรประมาณนี้เป็นแบบภาพทะเลกับภาพตึกเอามาแบบ contrast กันอะไรเป็นประมาณนี้
ไม่ได้นักแสดงนะเป็นภาพทะเลครับ ที่ที่ดีที่สุดใน อี พี หนึ่งแล้ว
ไม่เราอินส่วนตัวด้วยเราอินเราอินส่วนตัวเราเป็นเด็กต่างจังหวัด
ลายมากอ่ะพี่มีน คือลายจริงๆอ่ะ
อยากถามเทคนิคการถ่ายทำของพี่มีนเทคนิคหนึ่งว่าทำไมถึงแบบสามารถสั่งให้ปลาฉลามขยับมาได้หรือสั่งให้ปูเดินตามแนวชายหาดได้อะไรเงี้ยมันถึงแบบเกิดอะไรขึ้นแบบนั้นขึ้นได้ครับ
ใช้เงินครับใช้เงินถ้ามีเงินทำ ซี จี เนี่ยจะจะมีไดโนเสาร์อะไรก็มาได้หมดนะครับ คือมัน
ถ้าไม่อะไรคือ ซี จี เหรอ
ไม่ใช่ไม่ใช่
ล้อเล่นล้อเล่นล้อเล่น
ตกใจ
ล้อเล่น
ไม่อันนั้นมันอันนั้นมันก็เป็นความบังเอิญที่ capture ได้พอดีอะไรอย่างเงี้ยฮะมันเป็นมันเป็นแบบเราก็เราถ่ายมาจำนวนหนึ่งซึ่งเยอะพอสมควรที่พอเข้าห้องตัดเราก็มาเลือกมาเลือกใช้ได้
ก็คือถ่ายไปเรื่อยๆจนกว่าปลาฉลามจะขยับ
<laughs> มันเป็นเพราะความเออคือคือก็อย่างที่บิวกี้บอกมันมีการอินพไว้เกิดขึ้น
ครับผมมันมีอ่า direction ยังไงในจูบจูบนั้นบ้างความรู้สึกที่มันเกิดขึ้นในซีนซีนนั้นนะครับ มีอะไรบ้าง
อ่ะให้พี่มีเลยทีนี้
เขาถามสองคนครับ
อ้าวเขาก็ถามว่า inner ก็
ทำนักแสดงทำนักแสดง
อ๋อ
ซีนจูบที่ตรงอควาเรียม
ใช่ใช่ใช่อ่าอควาเรียม
เออคิดอะไรอยู่ ไม่รู้เขาเข้ามาจูบก่อน
ผมว่า อ่ะ ผมว่ามันคือการปลดล็อกอะไรบางอย่างมั้งหมายถึงพอจริงๆแล้วก่อนก่อนที่จะจูบกันมันคือการที่เหมือนเต๋มาบอกโอเอ๋ว่าเออมาโอเคแล้วเรื่องรู้แล้วว่าเราเป็นแฟนแล้วแบบโอเคมีการเอาฮูมาให้มันเหมือนมันเหมือนเป็นการปลดล็อกปมปมหนึ่งของ ของตัวเต๋แล้วก็ตัวโอเอ๋วด้วยที่เหมือนกับว่ากลัวว่าที่บ้านรู้แล้วจะเป็นยังไงตอนนี้มันเหมือนจุดจุดนั้นมันคือเราแบบ คบกันได้อย่างเปิดเผยแล้วแบบอยู่ที่กรุงเทพมาอยู่โลกใหม่มาอยู่ด้วยกันใช้ชีวิตด้วยกันอะไรเงี้ยมันเลยเหมือนกับว่ามันคงเป็น inner ความแบบ happy มากปลื้มปิติจนแบบอยากจะเหมือนสัญชาตญาณความความสุขหรือความรักมันมันนำไปสู่การแบบเฮ้ยการอยากจูบกันอะไรอย่างเงี้ยมั้งครับ
อืม
จูบกันให้ดูหน่อยสองคน
อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเราจะลากันไปแล้วท้ายที่สุดก่อนที่จะลาไปอยากให้แบบว่าทั้งสามสามคนนะครับช่วยทำแบบว่ายกยกนิ้วขึ้นมานิดนึงครับผมยกนิ้วขึ้นมาทีนี้เสร็จปั๊บอยากจะให้ลองสร้างกราฟครับผมสมมติว่า อี พี หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าเนี่ยคิดว่ากราฟมันจะเป็นยังไงในต่อต่อไปตามแบบความคิดของตัวเองก่อนก่อนที่เราจะลากันไปนะครับสาม สองไป หนึ่ง สอง สามสี่
เอ้า
เอาเอาไปเอาไปเอาไป
เอาเลยเอาไปแล้ว
อ้าว
เอาไป
ไป เดี๋ยวเดี๋ยวให้มันจะได้มาพบกันเอาหนึ่งสองสาม
อาทิตย์ละหนึ่งสองอย่างนี้ใช่ไหมฮะ
โอเคโอเค
โอเคโอเคเอานะหนึ่ง สองสาม สี่ ห้า เอาโอเคฝากฝากซีรีส์หน่อยลูกฝากซีรีส์หน่อยครับฝากซีรีส์หน่อย
ก็ฝากนะครับแปลรักฉันด้วยใจเธอ part สองนะครับก็ อี พี หนึ่ง on ไปแล้วก็ไปดูย้อนหลังได้นะครับบน ไลน์ ที วี แล้วก็สามารถดู อี พี สอง สาม สี่ ห้า ได้ทุกวันพฤหัสสองทุ่มตรงบน ไลน์ ที วี ครับ
ครับผมก็จริงๆแปลรักฉันด้วยใจเธอเนี่ยผมว่ามัน
ครับ
มันเป็นซีรีส์ที่มันมีความเป็นมนุษย์สูงและมีมีการเล่าเรื่องราวของความละเอียดอ่อนทางความรู้สึกของของคนนะผมว่าอย่างอย่างจาก part หนึ่งมา part สองอย่างเงี้ยผมว่ามันยังคงธีมของความเป็น coming of age อยู่แหละแต่หมายถึง execution หรือว่ามีการเปลี่ยนผู้กำกับอะไรเงี้ยผมว่าวิธีการเล่าหรือประเด็นที่ถูกหยิบมาเล่ามันก็อาจจะต่างไปแต่ผมว่าจริงๆ มันมันดีคนละแบบอยากให้ลองลองดูผมว่าคิดว่าคนที่มาดู part สองน่าจะได้เห็นอะไรใหม่ๆมากทั้งในเรื่องของเชิงตัวละครที่ติดตามมาหรือว่าวิธีการเล่าเรื่องหรือประเด็นที่จะเล่าอะไรเงี้ยตัวละครอื่นๆด้วยสังคมทุกๆอย่างครับแล้วด้วยความที่ผมว่าแต่ละ อี พี มันเป็น อี พี ละปีแล้วน่าจะได้เห็นความแตกต่างค่อนข้างชัดเจนแล้วก็ใหญ่หลวงอยู่นะครับผมอ่ะพี่มีนทำไมถึงต้องดูแปลรักฉันด้วยใจเธอ part สองครับ
เอ่อทีมงานตั้งใจมากครับนักแสดงตั้งใจมากเพราะผมเชื่อว่าความตั้งใจนี้มันจะนำไปนำอะไรออกมาให้คนดูได้ดูอะไรก็เลยอยากให้ดูกัน
แล้วก็ขอบคุณน้องๆทุกคนมากนะครับที่มาแลกเปลี่ยนแล้วก็แชร์ประสบการณ์กันนะครับอ่ะพร้อมกันนะ
มา ก่อนนอน
ก็บ๊ายบาย เน้น
ก่อน นอน
โอเคครับอ่ะสามสองหนึ่ง เม้นกอดนอนเย้บ๊ายบายครับ
ขอบคุณครับ สวัสดีครับบ๊ายบาย
Happy อย่าลืมกดติดตามเม้นก่อนด้วยนะคะ